เฮ้ยแก้มเราเข้ามหาลัยกันแล้ว
เออใช่แต่เราอยู่คนละคณะแกอย่าทิ้งแล้วนะ
เฮ้ยไม่ทิ้งหรอกเราเป็นเพื่อนกันตลอดไป
โอเคโอเค
เฮ้ยแก้มงั้นเดี๋ยวเราพาไปเจอเพื่อนที่คณะคนหนึ่ง ไปเจอเพื่อนแหละแก้ม เอ้าสวัสดีลักกี้
อ้าวนี่ฝน นี่ใครอ่ะ
ทำไมฝนถึงคบเพื่อนแบบนี้ได้นะ ดูไม่ดีเลย เดี๋ยวเรียกมาคุยหน่อยละกัน
คุยด้วย มีอะไรแก้ว
เพื่อนคนเมื่อกี้อย่าไปยุ่งเลยดูเกเรอ่ะไม่ชอบ
คิดมากเลยเปล่า
ไม่นี่ซีเรียสตลกขอร้องนะอย่าไปยุ่งเลย
เพื่อนรู้ว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่จริงๆเพื่อนอาจจะนิสัยดีนะ
อืมก็ได้งั้นอย่าไปยุ่งละกัน
งั้นเจอกันพรุ่งนี้นะ
ได้ได้
อยู่ไหนวะเนี่ยนี่มันบ่ายโมงกว่าแล้วมันยังไม่มาอีกอ่ะ เอางั้นเดี๋ยวไปหาของกินรอแล้วกัน
เฮ้ยฝนเมื่อกี้โคตรเท่ว่ะ
เฮ้ยฝน
กูไปก่อนนะ
มานี่ดีฝนมาเคลียร์กันก่อนอะไรมาเนี่ยทำไมแขนเป็นอย่างนี้อ่ะ
ก็เมื่อคืนลักกี้พาไปขับรถเล่นลม
ก็บอกแล้วอย่าไปยุ่งกับคนอย่างนั้น แล้วหมวกกันน็อกใส่หรือเปล่า
ไม่ใส่ใส่มันก็ไม่เท่ดิ
เอาก็บอกแล้วเตือนก็ฟังกันหน่อยดิ
อย่ามายุ่งนะมันรำคาญว่ะ
จะไปไหนมาเคลียร์กันก่อนดิโอ๊ยขับก็ขับไม่เป็น
แก้มขอโทษถ้าเราฟังกันแต่แรกมันคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ แก้ม